นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เดอะทาวลิสอาคารพาณิชย์อารมณ์บ้านเดอะทาวลิสอาคารพาณิชย์ยุค 4.0 ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี smart home บ้านพูดได้บนทำเลทองใจกลางเมืองบางน้ำเปรี้ยว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ห่างจากเทศบาลเพียง 500 เมตร เป็นอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น หน้ากว้าง 4.5 เมตร ขนาดพื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตร 2 ห้องนอน
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องซักรีด ด้านหลังมีที่จอดรถส่วนตัว 2 คัน ตกแต่งพร้อมอยู่อาศัยสำหรับลูกค้าที่สนใจ รีบจองวันนี้รับฟรี ส่วนลดเงินสด 100,000 บาท ของแถมอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า 50,000 บาท และยังมีสิทธิ์ลุ้นรับทองคำหนัก 10 บาทสำหรับผู้ที่จองภายใน 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
สนใจติดต่อ The Town List อาคารพาณิชย์ อารมณ์บ้าน 082-716-8315-18 โทรเลย